ท่านผู้ชมจับตาดูกันในเที่ยวนี้ คู่นี้ครับ มาดูที่ว่าในเที่ยวแรกนั้น นาคราชอยู่ร่องน้ำสีแดง พบกับเจ้าแม่แพงสีเมือง ร่องน้ำสีน้ำเงิน ต่างคนต่างคู่ ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างหนี ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไป แล้วมาสอดน้ำแตกกันใจ ไม่มีใครยอมใคร ใครจะหนีใคร นาคราชจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาได้ไม่ได้ไปดูกันนะครับ รอดูนาคราชออกช้าออกกินเจ้าแม่แพงสีมันก็ยอมไม่ออกทันที ต่อออกมาแล้ว ใครจะอยู่ ใครจะไป ใครจะบุก ใครจะต่างคนต่างมา ฝ่ายกับคุณตำรวจคนตำรวจก็ให้เราเปิดเถิดเทิงเลยทีเดียว ต่างคนต่างหนี ขอประกาศในคุกป่าในหนองแห่งนี้ ขยับซ้ายขยับขวามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชม จับตาดูที่นาคราช เจ้าแม่แพงสีจับกันแล้วจับ โอ้โห เอาละครับ จะเบียดมาคุณดูสิ หัวต่อหัว ท้ายต่อท้าย ต่างคนต่างบีบ ต่างคนต่างกำลังแทงสีเบียดแทงสีเบียดขยับติดคุณดูสิ ใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมจ๋า ดูให้ดีครับ พญานาคราชอยู่ในร่องน้ำสีแดง เจ้าแม่แพงสีเมือง เจ้าของแชมป์เก่าอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน ใส่กันมาเบียดสู้กันมา ไม่มีใครยอมใคร ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไป ตอนนี้ยังดูไม่ออก ยังบอกไม่ถูก พญานาคราช เจ้าแม่แพงสีเมือง พญานาคราช เจ้าแม่แพงสีเมือง
สุดท้าย เข้าเส้นชัย สมบอกยาวของชายตัวละเนาะ จักทีแน่นะ
เขาจะเอิ้นว่าแข่งเรืออีหลี
ครับผม